สวัสดีครับ เช้านะฮะ เช้าของวันเสาร์ ก็เห็นบรรยากาศ ผมก็เลยขอเก็บภาพ ก็มีกระบืออยู่สองตัวนะฮะ กำลังเล็มหญ้าอยู่ เขาก็มองผมนะว่า เขาอาจจะมองผมว่าผมมาทำอะไรนะฮะ ก็เห็นแสงอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะส่องแสงได้ เพราะว่ามีเมฆฝนดำครึ้มบดบังไว้นะครับ นะฮะ ก็เลยนะครับ ก็เลยขอโอกาส ก็เป็นเช้าที่เช้าวันหยุดที่ก็ถือว่าสดใสนะฮะ เพราะนะฮะ เขาก็เดินเข้ามาใกล้เรานะฮะ เขาก็มีแหล่งน้ำไว้ดื่มไว้กินเวลาเขาหิวนะฮะ ผมก็เลยจะขอโอกาสเก็บภาพนี้มาเป็นของฝากให้ เอฟ ซี ของผมนะฮะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ กำลังเจริญเติบโตสวยทีเดียว พร้อมกับท่านดูใกล้ๆ ก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเสียงน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำครับ ช่วงนี้บรรยากาศท้องทุ่งนาก็จะเป็นต้นข้าวเขียวขจีนะฮะ บางต้นก็เจริญเติบโต เอ่อ แปลงเหล่านี้หว่านปุ๋ยเรียบร้อยนะครับผมครับ ด้านหลังผมก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะฮะ น้ำที่ปล่อยมาจาก อ่า อ่างใหญ่ในตัวจังหวัดนะฮะ โคกำลังเล็มหญ้าอยู่ครับ ด้านหน้าเราก็จะเป็นฟาร์มนะฮะ ฟาร์มเลี้ยงโคกระบือ แล้วก็เป็นที่เก็บรถนะครับ ครับ ก็โผล่ขึ้น ดวงอาทิตย์จะอยู่ต่ำนะฮะ คือแสงสว่างเขากระจายไปทั่ว แล้วก็เขาก็สามารถที่จะเล็ดลอดออกมา ให้ความสว่างเราได้บ้างบางโอกาส ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับ